เอ้ยไหนไหนมาแล้วก็
เฮ้ย
แก้วของพ่อ
แต่เช้าเลยเหรอลูก
โอ้ยเดี๋ยวไปแต่เช้าข้ามวันเลยพ่อ
นี่ในเรื่องเนี่ยคือ
อืม
เป็นพ่อ
พ่อ
ที่เป็นลูก
ครับ
มึงแก่กูเยอะมากเลยเนี่ย ไม่โกนหนวดโกนเขาลูกเอ้ย
เราผ่านพ่อ
เหรอ กิน
ใจเย็นนะ
ไอ้โหน่ง
อืม
เออเอาแน่นเชียว ไอ้โหน่ง
อะไรอะพ่อ
พี่ก็อยากทำอย่างโหน่งอะ อยากทำอย่างโหน่งอะ
ก็หันไปทำนี้
นี่แหละนี่แหละปัญหาคือ เออมีของดีนั่งกินคนเดียวเองอะ
เอ้ยไปดูแลพ่อทางนู้นไป
ไอ้นั่งตรงนั้นแหละ
ทำไม
ฝืนๆเอาเออวันนี้เต็มที่แหมไอ้โหน่งเอ้ย
อะไร
เนื้อแน่นปักเลยเว้ย ไก่บ้านไก่บ้านอย่างนี้ไม่ต้องถอนขนกินดิบๆแล้วเนี่ย
เอาพ่อรับแก้วกินด้วยกัน
เอาเอาเอา
เฮ้ย ป้อนพ่อหน่อยดิเอาใจพ่อผมหน่อย
อืม
ติ๊บยาวเลยนะ
เออ
เอออยากจะพุ่งหลาเข้าไปแหวกว่ายในเส้นเลือดหรือกัน
พ่อ พ่ออยากพุ่งลูกเออ
ทำไมพ่อไม่ทำ
พุ่งไม่ลงลูกเอ้ย